สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนปี 2568 หรือ 1-16 เมษายน ปี 2568 การงานการเงินของท่านจะเป็นยังไงบ้าง ความรักล่ะ การทำบุญเสริมดวงในรูปแบบใดจะเหมาะสำหรับท่าน มารับฟังกันได้เลยนะคะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ชาวราศีธนู เป็นช่วงที่ท่านนั้นงานยุ่งนะคะ งานยุ่งงานเยอะ มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลา มีงานให้ทำมากมายนะคะ คือพูดง่ายๆ งานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลายท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป จะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่น จะได้แบ่งเบา คือพูดได้ง่าย ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่ดีนะคะ จะดูเป็นคนที่ดุ แข็งนอกอ่อนในนะคะ เป็นคนที่น่ากลัว แต่ก็แปลก คนมักจะเข้าหา ท่านเป็นคนที่ดุนะคะ พูดจาโผงผางเสียงดังตรงไปตรงมา คิดยังไงพูดอย่างนั้น แต่ในความดุท่านจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเมตตาตรงไปตรงมานะคะ ส่งผลให้คนจะเข้ามาหาท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกเยอะมาก มาทั้งเรื่องการงาน เรื่องส่วนตัว เตรียมพร้อมเอาไว้ให้ดีนะคะ เตรียมรับมือเอาไว้ได้เลยค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก จะมีคนเข้ามาหา เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ คนนึกถึง มีทั้งมาให้ท่านช่วยเหลือมาให้ท่านเหนื่อย เหนื่อยกาย เหนื่อยใจนะคะ หรือบางครั้งมาเพื่อนำผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างมาให้กับท่าน งานเพิ่มขึ้น ท่านก็จะมีรายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่ว่างานเพิ่มแต่ไม่มีรายได้นะ งานช่วงครึ่งเดือนแรกยิ่งทำยิ่งได้ มีข่าวดีเรื่องของการงานนะคะ หลายท่านการช่วยเหลืองานของคนอื่น การแก้ไขกับปัญหาให้กับคนอื่น จะเป็นที่มาของรายรับพิเศษพิเศษสำหรับท่าน มีใครบางคนทำงานผิดพลาดไม่สามารถแก้ไขได้ เขาก็จะเข้ามาหาท่าน หรืองานเขาล้นมือเขาจะโยนงานมาให้ท่านช่วยทำ และเขาจะแบ่งรายได้มาให้กับท่านก็มีด้วยเช่นเดียวกัน หากทำงานประจำจะได้ช่วยเหลือคนอื่น จะได้รับผิดชอบงานของคนอื่น จะได้แก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด แต่ว่าโดยภาพรวมก็เป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ท่านค่อนข้างที่จะ มีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจเข้ามาอยู่บ้าง แต่ท่านจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงาน สนุกกับการทำงาน มีปัญหาแต่ก็ไม่ค่อยมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆ เหมือนช่วงที่ผ่านมา มัน ครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงที่ท่านมีข่าวดีนะคะ ส่งผลให้อารมณ์ของท่านก็ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่อารมณ์ดี มีรอยยิ้ม น่ากลัวแต่คนเข้าหานะคะให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะ ท่านจะเป็นคนที่นิ่งๆ เอาจริงเอาจังนะเป็นคนที่จริงจังขึงขัง แต่แปลกคนเข้าหาแม้แต่เด็กๆ ก็ชอบเข้าหาท่านนะคะ เป็นช่วงที่คนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอน เตรียมตัวรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ได้เลยค่ะ ถ้าท่านมีความอึดอัดใจไม่อยากจะช่วยเหลือก็ เตรียมปฏิเสธเอาไว้ได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้านการทำงาน มีความรับผิดชอบสูง ต่อให้ งานนั้นท่านไม่อยากทำ เมื่อท่านได้ลงมือทำ ท่านก็จะเต็มที่กับงานผลงานออกมาดี ค่อนข้างที่จะโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านจะขายดีกว่าคู่แข่งนะคะ ท่านคือพูดง่ายๆท่านจะเดินไป ท่านจะนำหน้าคู่แข่ง คู่แข่งตามท่านไม่ทันแน่นอน ท่านจะ คิดหาไอเดียใน ใหม่ๆ เพื่อมาช่วยเสริมเพิ่มช่องทางการขาย คือพูดง่ายๆมีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้น ดีมากนะคะ คู่แข่งตามไม่ทัน และท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไอเดียดีด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะคะเหนือสิ่งอื่นใดก็ ยังไงก็ขอให้ท่านนั้น ทำงานให้เต็มที่นะคะ เพราะ มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน ถ้ามีงานเยอะงานยุ่ง ท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ค่ะ เริ่มการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ การทำงานของท่านนั้น มีสติละเอียดรอบคอบ ถึงแม้ว่างานจะเป็นไปในทิศทางที่ดีราบรื่นขึ้นคาดหวังได้ แต่ระมัดระวังนะคะ ระวังใครบางคนจะนำความ เดือดร้อนมาให้ คือพูดง่ายๆจะมีใครบางคนพยายามนำปัญหามาให้ท่าน นะคะ ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ แต่มันจะมีกลุ่มเล็กๆ แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรท่านได้หรอก แต่ก็อย่าได้ประมาทก็พอนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ค่อนข้างที่จะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โชคดีตรงที่ว่าท่านเป็นคนที่ขยันหาเงินเก่ง นะคะ เมื่อใดก็ตามที่ท่านนั้น จำเป็นที่จะต้องใช้เงินท่านจะมีวิธีหาเงินมาจนได้ค่ะท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองมีโชคลาภด้านการเงินนะคะแต่ว่าโชคลาภมักจะเกิดจากตัวของท่านเองนะนั่นก็หมายความว่าลงมือทำแล้วได้รับความสำเร็จนั่นเองค่ะถ้าท่านมีเป้าหมายด้านการเงินบอกได้เลยว่าไม่พลาดนะคะขอเพียงท่านเอ่ยปากท่านจะได้เงินนั้นมาทุกครั้งที่สำคัญนะคะ ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวและกำลังวิตกกังวลใจว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านจะมีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินไหมจะหมุนเงินได้หรือเปล่าขอบอกให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจเลยนะคะว่าท่านหมุนเงินได้ค่ะ หาเงินเก่งหมุนเงินคล่อง ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินมีไอเดียใหม่ๆจาก ด้านการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะคือพูดได้ง่ายหาเงินเก่งแต่ว่าในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายของท่านยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านท่านจะหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนหรือออกงานสังคมพบปะสังสรรค์นะคะกินเลี้ยงเฉลิมฉลอง หมดเงินไปกับการเปย์บุตรหลานซื้อของให้กับคนที่ท่านรัก และที่สำคัญ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองหนึ่งมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านโดยตรงสองนะคะ จะมีเหตุการณ์บางอย่าง ให้ท่านต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนใกล้ชิดเขาอาจจะเป็นคนดีคอยช่วยเหลือท่านมาหรืออาจจะเป็นคนที่ท่านสนิทสนมและไว้ใจก็ได้นะคะสองข้อนี้จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนหากไม่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านก็จะเกิดจากท่านนั้นยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาเองนะคะ คนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านดูให้ดีๆ อย่าช่วยคนเพราะสงสารแต่จงช่วย ด้วยเหตุด้วยผลนะคะและคิดให้นานๆก่อนที่ท่านจะช่วยเหลือสำหรับใครบางคนนะ ขอย้ำว่าสำหรับบางคนและการใช้จ่ายของท่านยังไงก็อย่าได้ประมาทนะคะเพราะว่าการเงินของท่านยังคงเป็น เงินหมุนและที่สำคัญท่านก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งพอสมควรนะคะ แล้วทีนี้ก็มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ การทำบุญของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ มาที่ความรักกันก่อนแล้วกัน ความรักสำหรับคนโสด ในช่วงระยะเวลานี้คนโสดเป็นช่วงที่ท่านจะมีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะหากท่านเปิดใจและที่สำคัญจะเป็นคนที่มาจากทางไกลอาจจะมาจากโลกโซเชียลออนไลน์หรืออาจจะมาจากทางไกลจริงๆมาจากต่างประเทศหรืออาจ จะ พบเจอจากการเดินทางก็เป็นไปได้และที่สำคัญนะคะคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าท่านหรือ รุ่นอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแต่ว่าเขาจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าท่านนั่นเองนะคะยังไงก็ดูให้ดีๆนะคะโดยเฉพาะคนที่เข้ามาใหม่จริงๆคนที่ ท่านเพิ่งรู้จักนั่นเองนะคะ ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆอย่ารีบร้อนสำหรับความรักในคนโสดเพราะถ้าไม่ใช่อีกไม่นานจะมีเหตุการณ์ให้ท่านและเขาต้องแยกย้ายจากกันนะคะด้านสำหรับท่านใดที่ มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะไม่ค่อยจะหวานแหววสักเท่าไหร่พยายาม เติมความหวานให้กันนิดนึงนะคะออกไปทานอาหารนอกบ้านด้วยกันบ้างหาเวลา ไปเที่ยวหรือ หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันภายในบ้านกับคนในครอบครัวบ้างนะคะโดยเฉพาะคู่ครองคนรักนะคะทำอาหารร่วมกันอะไรก็ได้นะคะเติมความหวานให้นิดนึงรู้สึกว่าช่วงนี้จะจืดชืดไปนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้พูดคุยกันต่างคนต่างก็ทำธุระของตัวเองวันหยุด อีกคนนึงทำงานอีกคนนึงล้างรถประมาณนี้นะคะสมมุตินะจะเป็นลักษณะนี้ถามว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไหมไม่มีหรอกค่ะเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะสบายใจกับคนมี กับคู่ครองนะคะแต่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันแค่นั้นเองนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างการทำบุญของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกหากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นเช่นช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือเด็กที่ไม่มีคนดูแลนะคะหรืออาจจะเป็นการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลก็ได้ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ